สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Paprika นะครับ จะเป็นตัวละครสาย Chain Medic ซึ่ง ในหมวดหมู่นี้เนี่ย เป็นตัวละครเดี่ยวเลยนะครับณตอนที่ผมทำคลิปนะ ตัวละครเดียวที่เป็นสาย Chain Medic นะครับ ก็คือสามารถฮิลชิงได้นะ มาอธิบายเพิ่มเติมครับ ก็ตัวละครนี้ 5 ดาว เป็น Medic ที่ฮิลหมู่ประเภทหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ฮิลแบบ ทีเดียวทุกตัวละครในระยะ แต่เป็นการฮิลแบบชิ่งจากตัวแรก ไปถึงตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่สามารถชิ่งได้ 3 เป้าหมายนะแต่ทุกการชิ่งนะครับ ไอตัวความฮิลเนี่ยจะเบาลง 25% นะครับทุกๆการชิ่ง ซึ่ง ข้อดีนะ มันสามารถที่จะชิ่งออกไปนอกระยะโจมตีของตัวเองได้นะครับ อย่างเช่นถ้าตัวละคร มีตัวอื่นๆนะครับที่อยู่นอกระยะฮิวเนี่ยก็ฮิวตัวที่อยู่ในระยะก่อน แล้วมันจะมีเหมือนกับ ฮิวอ่ะมันก็จะเด้งชิ่งไปหาตัวที่อยู่นอกระยะได้ เดี๋ยวไปดูที่ Paradox Simulation จะเข้าใจมากขึ้นครับ แล้วก็ในส่วนของ Talent นะครับ เมื่อฮิวให้เป้าหมายที่มี HP ต่ำกว่า 40% นะครับ จะฮิวเพิ่มขึ้นไปให้อีก 140 หน่วยนะครับ ก็จะเป็นค่าแบบ flat rate เลยคือเด้งขึ้นมาเลย 140 ถ้าเลือดต่ำกว่า 40% นะ ต่อมานะครับ มาดูที่ skill มาดูที่ skill หนึ่งนิดหนึ่งแล้วกัน skill หนึ่งเป็น skill ที่ไม่ใช้กันแหละ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากนักนะครับ skill หนึ่งหลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้นะครับ SP ตั้งต้น 20 ใช้ SP 32 ระยะเวลา skill 30 วินาที ที่เลเวล 7 เมื่อกดใช้จะทำให้ความเร็วในการโจมตีนะครับ เพิ่มขึ้น 55 หน่วยนะก็จะทำให้ฮิลเร็วขึ้นนั่นแหละนะครับ ต่อมา skill ที่ 2 นะครับ หลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้อีกเช่นกันนะครับ SP ตั้งต้น 25 ใช้ SP 35 ระยะเวลา skill อยู่ที่ 25 วินาที ที่เลเวล 7 เมื่อกดใช้จะทำให้ฮิลแรงขึ้น 50% นะครับ ก็คือพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 50% ก็จะฮิลแรงขึ้นอีกนะ แล้วก็เพิ่มจำนวนในการชิ่งเพิ่มขึ้นอีก 1 หน่วยนะครับ จากเดิมชิ่ง 3 เป้าหมายจะเพิ่มเป็น 4 เป้าหมาย แล้วก็ทำให้ talent ทำงานที่ HP ต่ำกว่า 70% แทนจากเดิมที่ฮิล ให้เป้าหมายเพิ่มขึ้น 140 เนี่ยที่ HP ต่ำกว่า 40% จะ ปรับเป็น 70% ก็ฮิลเพิ่มได้แล้วนะครับ ก็จะงัดเลือดขึ้นได้เร็วขึ้นอีก แต่โดยรวมแล้วตัวละครนี้นะครับ เป็น heal หมู่ที่ ถ้านับแค่การ heal หมู่นะครับ ตัวละครที่เป็น Medic heal หมู่แท้ๆเนี่ยก็จะ heal ได้แรงกว่าเร็วกว่านะ ตัวนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับเฉพาะทางไปอีกเลย ถ้าอยากได้ heal นอกระยะ heal นะครับ ก็สามารถหยิบมาใช้ได้ แต่ณปัจจุบันที่เล่นมาผมก็ยังไม่เห็นด่านไหนที่ จะต้องหยิบนางมาใช้เลยนะครับ ยังไม่เจอส่วนมาก เราก็จะวางมันอยู่ที่การวางทีมด้วยนะ ส่วนมากเราก็จะวางให้ Medic heal หมู่เนี่ยยืนแล้วก็ heal พร้อมกันได้นะครับ ตัวละครนี้มันก็เลยค่อนข้างจะไม่น่าปั้นนะครับ เพราะว่ายังไม่เห็นว่า จะต้องหยิบมาใช้เลยนะครับ เพราะงั้นก็แนะนำว่าถ้าข้ามได้ก็ข้ามหรือจะอัพ มาเพื่อเอาเพชร ในด่าน Paradox อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ผู้ชมเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็น skill 2ครับ มาถึงก็ลงเฟียเมตานะครับตำแหน่งนี้หันขึ้น แล้วก็ลง Paprika หันขวานะครับ อันเนี้ยสังเกตนะครับ มันจะ heal คือเป้าหมาย heal คือเฟียเมตานะ แต่จะมีเหมือนกับ เส้น heal เด้งจากเฟียเมตาเด้งขึ้นไป บอสนะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีก ที่วิน นะครับ ก็คือ ตัวที่การชิ่งเนี่ยมันจะ โฟกัสที่ขออนุญาตแวะนิดนึง ตรงนี้ skill พร้อมกดได้เลยครับ ก็คือหลักๆจะใช้โจมตีไอ้รถเนี่ยให้พังนะครับ เป้าหมาย heal จะ heal ไปที่ตัวที่เลือดน้อยนะจะชิ่งไปหาตัวที่เลือดเปอร์เซ็นต์เลือดน้อยที่สุดก่อนนะ แล้วก็อันนี้ผมสันนิษฐานเอานะ การชิ่งก็คือตัวละครน่าจะต้องยืนกันชิดอย่างเงี้ย ในระยะรอบตัว 8 ช่องรอบตัวนะครับ จะชิ่งได้ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าใน skill มันก็ไม่ได้อธิบายเนาะว่ามันชิ่งยังไง ไม่บอกระยะชิ่งตรงนี้เรายังปล่อยไหลได้ตรงนี้เริ่มโฟกัสนะครับ W เริ่มโดนโจมตีใช่ไหม ให้ดูเมื่อเลือด W ลดลงเยอะนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยครึ่งหลอดเราก็กดเปิดใช้ skill ได้เลยนะครับ เพื่อจะเพิ่มเนี่ยมันจะชิ่งไปอีกหนึ่ง ซึ่งชิ่งไปถึง W ได้ W จะได้ไม่ตายนะครับ จากนั้นเราก็ ต่อไหลต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมีมอนมาตรงนี้นะ นี่ก็มาปุ๊บ เปลี่ยนเป็นต้ายิงได้เลย แล้วก็ตรงนี้เปิด skill คอร์สแล้วก็วิน ได้นะครับ เพื่อลดเข้ามาในระยะ แล้วก็ตีให้มันตายไปเลย ตรงนี้ถ้า บีเกิลเลือดลดลงเยอะนะครับ กดเปิด defense ได้นะ อันนี้เดี๋ยวผมรอให้มันไอ้นี่ไปก่อนแล้วกัน แต่พอมันกลายร่างผมกด skill เทเมต้า แล้วก็ถ้ารู้สึกว่า heal ไม่ทันนะครับ ในกรณีที่รู้สึกว่า heal ไม่ทันก็กดเปิด skill Paprika ได้นะครับ ตัวละครผมเลเวล1แต่ว่าค่า trust อยู่ที่ 99 ถ้าเกิด trust ต่ำกว่านี้ก็ต้องดูกันอีกทีอันนี้ skill ได้กดเลยนะ ก็มีโอกาสที่อาจจะ heal ไม่ทันอยู่ อันนี้อยู่ที่ค่า trust แล้วก็เลเวลของตัวละครนะครับก็ลองกันดูแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ